นี้นะฮะจะมาขอบรรยายนะฮะเรื่องของคานนะครับโดยใช้อุปกรณ์รอบตัวอย่างง่ายๆครับหนังสือ textbook นะครับตัว คานนะฮะซึ่งทำด้วยวัสดุคอมโพสิตนะครับตัวไม้โปร่งนะครับสิ่งซึ่งจะอธิบายวันนี้จะว่าด้วยคานประเภท statically determinate และ statically indeterminate คาน statically determinate นั้นเป็นคานซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้โดยการเขียน free body diagram และใช้สมการความสมดุลครับ ยกตัวอย่างเช่นคานนี้ฮะ คานนี้นะฮะเรียกว่าคาน simple beam ก็ได้นะฮะ สมมุติจุดรองรับด้านหนึ่งเป็น pin จุดรองรับอีกด้านหนึ่งเป็น roller คานลักษณะนี้ในชีวิตประจำวันพวกเราจะเห็นได้จากการหล่อคานซึ่งเป็นคาน precast girder นะฮะซึ่งทำด้วยคอนกรีตอัดแรงนะฮะซึ่งเอามาทำสะพานนะครับไม่ว่าจะเป็นของสะพานของกรมทางหลวงหรือกรมทางหลวงชนบทนะฮะอีกอันหนึ่งซึ่งนะพบกันมากขึ้นก็คือการใช้คานสำเร็จรูปนะครับในการก่อสร้างอาคารนะครับคานลักษณะนี้อย่างที่บอกนะฮะมันวิเคราะห์ได้โดยใช้ free body diagram และสมการความสมดุลยกตัวอย่างเช่นนะฮะนะครับเอาน้ำหนักนะครับมาใส่ไว้ในคานตัวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ น้ำหนักซึ่งอยู่นะฮะประมาณ 1 ใน 4 ของระยะความยาวคานนะฮะจะกระจายมาสู่จุดรองรับทั้ง 2 ด้านนะฮะจุดรองรับโดยส่วนใหญ่ของคานด้านหนึ่งเป็น pin ด้านหนึ่งเป็น roller ตรง pin จะมีแรงปฏิกิริยา 2 ตัวคือแรงปฏิกิริยาในแนวดิ่ง และแรงปฏิกิริยาแนวนอน ส่วนตัว roller จะมีแรงปฏิกิริยาในแนวดิ่งตัวเดียว 3 unknown ฮะเราจึงใช้สมการความสมดุล summation f sub x เท่ากับ 0 summation f sub y เท่ากับ 0 และ summation moment เท่ากับ 0 ปกติใช้ summation moment เท่ากับ 0 หา reaction ก่อน เมื่อได้ reaction ซึ่งปกติแล้วคานนะฮะมักจะมีแรง reaction ในแนวนอนเนี่ยเป็น0นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นสิ่งซึ่งเกิดขึ้นก็คือว่าเราก็สามารถที่จะนะฮะหานะฮะ shear diagram นะซึ่งเกิดขึ้นที่นี่นะฮะแล้วก็มีค่าคงที่นะฮะแล้วก็ตกลงมานะครับแล้วก็นะฮะมาที่ support นี้แล้วก็พุ่งขึ้น อันนั้นคือ shear diagram ฮะ shear max จะเกิดขึ้นทางด้านนี้ นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือจะเกิด moment diagram หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะนะครับแล้วก็ลงมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือรูปร่างของ moment diagram นะฮะรูปร่าง elastic curve เนื่องจากน้ำหนักอยู่ทางด้านนี้นะฮะมากกว่าอยู่ทางด้านนี้ เพราะฉะนั้น slope ที่เกิดขึ้นนะทางด้านนี้ก็จะมากกว่าทางด้านนี้ และโมเมนต์และการโก่งตัวสูงสุดที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นประมาณตำแหน่งเนี้ยฮะอยู่ระหว่างจุดที่แรงกระทำกับ จุดกึ่งกลางคานนะอันนั้นคือสิ่งที่เราทราบและเราก็เรียนมาแล้วนะฮะการที่จะวิเคราะห์ deflection ก็สามารถที่จะใช้ได้หลากหลายวิธีตั้งแต่วิธีการ double integration วิธีการ conjugate beam วิธีการ unit load method วิธีการ moment area หรือวิธีการ Castigliano ทีนี้ เราทราบว่าคานซึ่งเป็นคาน statically determinate ใช้นะฮะในการก่อสร้างคาน precast ใช้ในการก่อสร้าง สะพานนะครับแต่หลายกรณีนะฮะในการก่อสร้างนะบ้านเรือนเราจะหล่อชิ้นส่วนของคานนั้นเป็นชิ้นเดียวกันนะครับในกรณีเช่นนั้นนะขออนุญาตให้มุมมองนะฮะใส่ตรงนี้เข้าไปนะฮะเพื่อเป็นจุดรองรับเพิ่มเติมให้แก่ตัวคานนะฮะอยู่ตรงกึ่งกลางความยาวของตัวคานนี้นะฮะการก่อสร้างลักษณะนี้พวกเราจะเห็นได้ว่าเป็นการก่อสร้างที่นะฮะมักใช้ในอาคารหล่อคานเป็นชิ้นเดียวกันเป็นการก่อสร้างแบบคานหล่อในที่นะฮะไปก่อสร้างอาคารบ้านเรือนเราก็มักที่จะทำการก่อสร้างแบบทีนี้จุดรองรับก็จะเพิ่มขึ้นนะตรงนี้เป็น pin roller roller นะเมื่อใส่แรงกระทำเข้าไปสิ่งซึ่งเกิดขึ้นก็คือว่าตัวอันโนนที่นี่นะฮะ2ตัวบวกที่นี่3ตัวบวกที่นี่อีก1ตัวกลายเป็น4ตัวสิ่งที่ตามมาก็คือว่าแปลว่าอะไรครับ เราไม่สามารถที่จะใช้เพียงสมการความสมดุลเท่านั้นในการวิเคราะห์ตัวคานนี้ได้นะครับมันมีวิธีการที่ใช้ในการวิเคราะห์คานนี้อย่างง่ายๆที่เราเรียนกันนะครับก็คือวิธีการ consistent deformation หรือว่าการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเราต้องการเงื่อนไขมากขึ้นนะโนนมีสาย3 3บวก1นะ2 3 4 มากกว่าสมการความสมดุล1สมการต้องการสมการเงื่อนไขมากขึ้นสมการเงื่อนไขที่ต้องการมากขึ้นก็คือสมการ compatibility นะครับการวิเคราะห์คานด้วยวิธีการนะครับที่เรียกว่า compatibility ขออนุญาต กดตรงนี้ไว้นะครับมันจะได้เป็นจุดรองรับซึ่ง ติดอยู่กับหนังสือนะครับ การวิเคราะห์โครงสร้างด้วย consistent deformation นั้นนะครับก็ใช้ principle of superposition หลักการง่ายๆก็คือว่าเอาความรู้เดิมที่มีอยู่ นะฮะเอามาปะทะกับความรู้นะฮะที่กำลังพัฒนาแล้วหลักการก็แบบนี้ฮะในการวิเคราะห์โครงสร้างแบบ consistent deformation กลับมาพิจารณาคานรูปเดิมครับซึ่งถูกกระทำด้วยแรงกระทำภายนอกลักษณะนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าภายใต้การกระทำของแรงสิ่งซึ่งเกิดขึ้นก็คือคานมีการแอ่นตัวที่นี่พวกเราเห็นไหมฮะนะฮะแอ่นตัวที่นี่นะครับจากนั้นนะฮะนะครับเขาบอกว่านะฮะไอ้หมอนี้นะครับที่มันแต่เดิมเนี่ย มีไอ้ตัว แรงปริยาของหนังสือค้ำอยู่ที่นี่เรากำหนดนะครับให้ไอ้หมอนี้นะครับเป็นแรงที่คอยต้าน นะครับเสร็จแล้วอะไรฮะไอ้แรงนี้เมื่อคอยต้านปุ๊บมันจะทำการอะไรครับมันทำการดันนะครับดันไอ้หมอนี้ขึ้นนะครับดันนะครับดันไอ้หมอนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อดันขึ้นก็จะเกิดการโก่งตัวนะฮะไอ้แรง reaction ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่รู้ค่าครับเราไม่รู้ค่ามันนะที่มันดันให้เกิดการโก่งตัวที่ตำแหน่งเนี่ยฮะเราไม่รู้ค่า นะฮะเมื่อมันไม่รู้ค่าปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็สมมุติให้มันมีค่าเป็น 1 หน่วย เพราะฉะนั้นการแอ่นตัวที่เกิดขึ้นจากน้ำหนัก นะฮะรวมกับการแอ่นตัวเนื่องจาก reaction นะฮะที่นี่นะฮะที่ตำแหน่งนี้จะต้องมีค่าเป็น0นะฮะเพราะว่าไม่มีการทรุดตัวนะฮะถ้าเป็นเช่นนี้นะครับเราก็จะได้ว่าตรงนี้ก็คือเงื่อนไขความสอดคล้องทำให้เราได้เงื่อนไขมาอีกหนึ่งเงื่อนไขนะรวมกับสมการความสมดุลยกอย่างเช่นกรณีนี้นะครับเราก็จะมีสมการที่จะแก้หา reaction ทั้งหมด 4 สมการโดยเริ่มจาก compatibility condition ที่ตำแหน่งนี้ภายใต้โหลดกระทำนะครับตรงนี้เกิดการแอ่นตัวเท่าไหร่นะฮะทำการคำนวณทิศทางพุ่งลงนะครับจากนั้นนะครับไอ้หมอนี้นะฮะถูกกระทำด้วยแรงกระทำ พุ่งขึ้นนะครับนะพุ่งขึ้นนะครับก็คำนวณจากแรง1หน่วยก่อนนะฮะแล้วคูณกับตัวอันโนนมัน นะครับก็จะได้ออกมานะฮะเป็นสมการที่พวกเราสามารถที่จะเขียนนะฮะได้โดยไม่ยากไอ้หมอนี้นะครับก็จะได้ว่าแต่เดิมนะครับสมมติจุด B นะฮะ delta sub B นะทิศทางของมันพุ่งลงนะครับต้องไปบวกกับนะครับเมื่อกี้นะฮะเอาแรง1หน่วยคำนวณตรงนี้ได้เป็นการโก่งตัวที่จุด B แรงกระทำที่จุด B แล้วก็คูณกับ R sub BY ทั้งหมดนี้เท่ากับ0ตรงนี้ฮะคือสมการ compatibility ที่พวกเราจะทราบกันเป็นอย่างดีนะครับโดยที่นะฮะไอตัวผลลัพธ์ของการ แอ่นตัวที่นี่เป็น0นะครับเมื่อนะฮะเมื่อคานนั้นนะครับอยู่ในสภาวะซึ่งเป็นจริงนะฮะตรงนี้นะฮะต้องมีการเปลี่ยนตำแหน่งเป็น0นะครับจากนั้นนะครับการโก่งตัวนะฮะของคานภายใต้แรงกระทำนะฮะตรงนี้นะครับก็เป็นตรงนี้ออกครับนะฮะแล้วก็โดนแรงกระทำโครงสร้างลักษณะนี้เรียกว่า primary structure โอเคนะฮะเป็นโครงสร้างซึ่งลงกระทำจริงใช้ความรู้เดิมที่มีอยู่นะครับจากนั้นนะฮะเอามานะปฏิสัมพันธ์กับอะไรนะเรียง reaction ที่เกิดขึ้นที่นี่นะฮะซึ่ง reaction ไม่รู้นะฮะ R sub by ไม่รู้นะฮะจึงต้องคำนวณที่นี่ด้วยใช้แรงตัวนี้เท่ากับ1หน่วยนะทีนี้คานที่เรียกว่า statically determinate กับ statically indeterminate นั้นในเชิงกายภาพมันแตกต่างกันแบบไหนนะครับอาจารย์ขออนุญาตมีคำนี้ไว้ก่อนนะฮะพวกเราครับนะฮะถ้าคานตัวนี้นะฮะถูกรองรับแบบนี้นะฮะโดนแรงกระทำแบบนี้พวกเราสังเกตนะครับนะพวกเราสังเกตนะฮะขอยึดตรงนี้ไว้การแอ่นตัวที่เกิดขึ้นที่ตำแหน่งนี้ขออนุญาตเลื่อนตรงนี้นะฮะการแอ่นตัวที่ตำแหน่งนี้นะครับจะมีค่าน้อยมาก น้อยมากนะฮะเมื่อเทียบกับอะไรฮะเมื่อเทียบกับเราเอาไอ้หมอนี้ออก แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไป นะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเมื่อเราใส่จุดรองรับเข้าไปที่ตำแหน่งดังกล่าวกึ่งกลางคานคานมันมีจุดรองรับเพิ่มฮะเพราะการแอ่นตัวมันก็ลดน้อยลง โอเคนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เราเห็นนะฮะก็คือว่าหน่วยแรงที่เกิดขึ้นก็จะน้อยลงด้วยนะฮะนั่นคือข้อดีนะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะสำหรับคานเมื่อเราใส่นะฮะจุดรองรับเพิ่มคานแต่เดิมนะฮะอาจจะรับแรงได้ 10 กิโลนิวตันนะฮะเมื่อเราเสริมตรงนี้เข้าไปการแอนตัวตรงนี้ก็น้อยลง การแอนตัวก็น้อยลงการรับแรงก็มากขึ้นเพราะว่ามันมีจุดรองรับเข้าไป รับแรงเพราะฉะนั้นคาน statically indeterminate จะเป็นคานซึ่ง มี กำลังเอาบอกไว้ง่ายครับเมื่อจากมันเสริมเข้าไปนะฮะคานตัวเดียวกันนะฮะนะครับแต่ว่ามีการลด span แบบนี้เข้ามากำลังก็จะสูงขึ้นความแกร่งก็จะดีขึ้นโอเคนะฮะหรือนะฮะเอาง่ายๆอีกวิธีการหนึ่งในการที่เราเปลี่ยนคานจาก statically determinate เป็น statically indeterminate ก็คือนะฮะเอาตรงนี้อีกแบบหนึ่งนะฮะนะครับ อันนี้ pin อันนี้ roller นะครับวางตรงนี้ออกไปนะคานตรงนี้มีการแอนตัวนะครับแอนตัวนะฮะแอนตัวนะฮะ pin กับ roller นะครับตรงนี้การแอนตัวนะครับพวกเราจะเห็นการแอนตัวสูงแต่เมื่อเราใส่จุดรองรับตรงนี้ให้มันแน่นขึ้นโดยการเปลี่ยนจุดรองรับเปลี่ยนใหม่ครับแบบนี้เรียกว่าการเปลี่ยนจุดรองรับจาก pin และ roller นะฮะออกมาเป็น fix ครับ นะครับซึ่งแน่นอนกรณีนี้พวกเราจะเห็นได้ว่านะฮะตัวคานของเรานะฮะจะมีการโก่งตัวน้อยลงนะครับแล้วก็มีอะไรครับนะฮะ มีโมเมนต์ที่เกิดขึ้น นะฮะลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือหนึ่งในข้อได้เปรียบนะฮะของคานที่เป็น statically indeterminate นะครับแต่ทีนี้นะฮะ statically indeterminate มันก็มีข้อเสียเหมือนกันครับนะครับโครงสร้างซึ่งเป็นโครงสร้าง statically determinate หากมีการเปลี่ยน ตำแหน่งของจุดรองรับยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้นะฮะการเปลี่ยนตำแหน่งของจุดรองรับไม่ว่าซ้ายหรือไม่ว่าขาขวา คานจะไม่เกิดการ บิดตัวขึ้นครับนะฮะแต่ถ้าเกิดนะครับเราทำการยึดคานนะฮะให้กลายเป็นคาน statically indeterminate ลักษณะนี้นะครับจากนั้นถ้าเกิดจุดรองรับด้านใดด้านหนึ่งยกอย่างเช่นกรณีนี้นะครับที่นี่มีการทรุดตัวนะพวกเราจะเห็นได้ว่าการทรุดตัวอันนี้ simulate เฉยๆนะฮะจริงๆแล้วไอ้หมอนี่ต้องเลื่อนลงนะฮะแต่เนื่องจากอาจารย์ทำมันลงไม่ได้นะฮะก็ขอดึงมันลงนะฮะจะเห็นได้ว่าการทรุดตัวมันจะทำให้เกิดการกดลงที่นี่เพราะฉะนั้นโครงสร้างซึ่งเป็น statically indeterminate นะฮะจะมีผลกระทบที่เกิดจากนะผลกระทบที่เกิดจากนะการทรุดตัวเข้ามาเกี่ยวข้องโอเคนะครับอันนั้นคือข้อเสียของมันนะครับแต่โครงสร้างซึ่งเป็น statically indeterminate ก็จะมีข้อดีนะอีกหลายประการนะนอกจากคานนะมี มีอะไรฮะมีความสามารถในการรับแรงมากขึ้น มีการแอ่นตัวมากขึ้นหนึ่งในนั้นคือการก่อสร้างที่เรียกว่าการก่อสร้างแบบ cantilever ฮะนะครับถ้าเรามีการยึดนะครับด้านปลายของคานนะฮะอย่างดีนะครับเราสามารถที่จะนะทำการก่อสร้างนะฮะในกรณีที่ มีความซับซ้อนนะฮะข้างใต้พื้นที่นี้ต้องมีการใช้งานนะฮะการก่อสร้างลักษณะดังกล่าวนะฮะก็คือการก่อสร้างโดยการยึดนะฮะปลายอีกด้านหนึ่งไว้ยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้นะครับกรณีนี้นะครับ กรณีเช่นนี้ก็จะมีการก่อสร้างโดยการก่อสร้างจากปลายด้านหนึ่งนะฮะเลื่อนขึ้นมาปลายอีกด้านหนึ่งตัวอย่างเช่นกรณีนี้นะฮะมีด้านนี้เป็นตัวยึด2อันนะฮะการก่อสร้างมันก็จะก่อสร้างโดยการเลื่อนสลิปนะครับตรงนี้เข้าไปการก่อสร้างลักษณะนี้นะครับทำให้พื้นที่ที่อยู่ข้างใต้บริเวณนี้ไม่มีการรบกวนนะครับเราสามารถที่จะเลื่อนนะฮะออกไปลักษณะนี้ได้นะฮะเราจะเห็น launching girder นะครับมีการก่อสร้างลักษณะแบบนี้ฮะคือยึดปลายทั้งสองด้านนะฮะอาศัยค่ะความที่โครงสร้างเป็น statically indeterminate นะครับแล้วก็สามารถที่จะวางระบบนะฮะแล้วก็ดันนะฮะส่วนปลายเนี่ยยื่นออกไปนะฮะ launching girder ก็ใช้หลักการนี้แหละครับนะฮะเราสามารถที่จะนะฮะเลื่อนตรงนี้ออกมาได้ทำให้ไม่มีการรบกวนพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับและคนก็บอกว่าโอเคเนื่องจากนะฮะโครงสร้างซึ่งเป็น statically indeterminate นะถูกเปลี่ยนเป็น statically determinate โดยการใส่จุดรองรับเข้าไปแบบนี้มันก็ทำให้มีค่าการก่อสร้างจุดรองรับหรือฐานรากมากขึ้นครับอันนั้นก็เป็นเรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่งครับที่จะต้องใส่จุดรองรับเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะใส่จุดรองรับเพิ่มขึ้นหรือเปลี่ยนจุดรองรับนะฮะให้กลายเป็นจุดรองรับแบบ fix นะฮะอันนั้นก็คือวิธีการเปลี่ยนโครงสร้างจาก statically determinate เป็น statically indeterminate นะฮะแน่นอนว่าจาก pin roller เปลี่ยนเป็น fix นะฮะการยึดก็จะมากขึ้นค่าใช้จ่ายก็จะต้องมีหรืออีกทีหนึ่งคือการใส่นะฮะจุดรองรับเข้าไปเพิ่มอีกหนึ่งอันลักษณะนี้เลยนะฮะก็เสียเงินค่าก่อสร้างอันนี้คือข้อเสียที่เกิดขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วนะฮะเราได้พูดถึงการทรุดตัวแล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดมีความร้อนเกิดขึ้น นะก็จะมีข้อเสียอีกครับนะฮะถ้าเกิดโครงสร้างถูกยึดนะฮะแบบแน่นนะครับอุณหภูมิก็เป็นอีกเหตุหนึ่งซึ่งอาจจะเกิด stress ภายในเช่นเดียวกับการทรุดตัวของโครงสร้างนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะอีกประเด็นหนึ่งสำคัญนะฮะก็คือเรื่องของการ reverse stress นะพวกเราลองดูนะครับถ้าอาจารย์กดที่นี่นะฮะด้านนี้มันจะกระดกฮะด้านนี้มันจะกระดกเห็นไหมฮะด้านนี้มันจะกระดกนะฮะถ้าโครงสร้างเป็น statically Indeterminate ไม่ถูกยึดฮะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างคานลักษณะเนี้ยด้านเนี้ยจะโดนแรงดึง ส่วนด้านบนเนี่ยจะโดนแรงดึงนะฮะเพราะฉะนั้นการเสริมเหล็กในลักษณะนี้จะเสริมเหล็กด้านล่างเยอะแล้วก็ด้านบน แต่ในทางกลับกันฮะถ้าโหลดมาเป็นลักษณะนี้พวกเราฮะตรงนี้กระดกฮะนะครับไอ้หมอนี้ก็จะต้องถูกยึดแบบนี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้หมอนี้ก็จะมีเรื่องของ stress ซึ่งกลับด้าน เที่ยวนี้เสริมเหล็กล่างเยอะเสริมเหล็กบนเยอะ เพราะฉะนั้นในการออกแบบคานซึ่งเป็น statically indeterminate เราจึงต้องพิจารณาทั้งสองด้านนะทั้งในส่วนของที่โดน stress นะทางด้านนี้แล้วถูกล็อกนะกับอีกด้านหนึ่งโดนแบบนี้แล้วตรงนี้ถูกล็อกนะอันนี้คือเรื่องของ reverse stress ซึ่งจะต้องพิจารณาให้ครอบคลุมทุกอย่างโอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะนะครับจบการนะนำเสนอโดยสิ่งรอบข้างนะครับเอาหนังสือมาเป็นจุดรองรับ แล้วก็เอาตัวสะพานซึ่งเป็นวัสดุคอมโพสิตมาเป็นตัวอธิบายนะสำหรับโครงสร้างตรงนี้ statically determinate นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีการโก่งตัวสูงนะส่วนหนึ่งที่ทำได้ก็คือแก้ไอ้หมอนี้ให้กลายเป็นโครงสร้าง statically indeterminate จับยึดทั้งสองด้าน เธอจะเห็นได้ว่าการแอ่นตัวที่เกิดขึ้นก็จะลดลงถ้าเรายึดนะฮะปลายทั้งสองด้านนะฮะอย่างแน่นโดยอาศัย span คงเดิมหรืออีกอันหนึ่งถ้าเราไม่ห่วงเรื่อง span นะครับเราก็สามารถที่จะเสริมจุดรองรับเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะแน่นอนคานเดิมที่ใช้อยู่นี่หน้าตัดคงเดิมนะครับก็จะสามารถรับแรงได้มากขึ้น แล้วก็มีการแอ่นตัวลดลงนะครับทั้ง 2 กรณีโอเคครับ ขอจบการบรรยายไว้ตรงนี้ครับนะฮะการเรียนรู้นะเกิดขึ้นได้รอบตัวนะครับ เอาสิ่งต่างๆนะฮะมาจัดเรียงดีๆนะฮะก็เสริมสร้างความเข้าใจนะฮะวิชา Structure ได้โดยไม่ยากนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ